ค่ะ ตอนนี้เรากำลังติดพระประจำวันเกิดวันพุธเจ้า พระปางอุ้มบาตรเจ้า
เรากำลังทำการเก็บเก็บงานครับเก็บงานที่ปิดไปคราวที่แล้วยังไม่เรียบร้อยนะครับ มีบางแห่งที่ยังปิดไม่ทั่วนะครับก็จะทำการเก็บงาน น้องอ้อนนะครับหลังจากที่ปิด เอ้ยปิดทองพระอุปคุตแล้วเป็นไงบ้าง
ชีวิตดีดีค่ะ
ฮะ
ชีวิตดีขึ้นค่ะ โชคดีค่ะ โชคดีที่ได้ปิดพระอุปคุต
ทุก อืมเราคนเหนือใช่ไหมคนเหนือนับถืออยู่แล้วนี่ใช่ไหม
คนเหนือนับถืออยู่แล้วเจ้า
อืม ดูมโนครับดูมโนวันนี้ว่างขวดเบียร์แก้วเบียร์มาจับ ทองปิดพระนะครับ มีแต่คนสาธุ ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินครับ
ถ้าทางเหนือเขาเรียกว่าได้บุญใหญ่บุญหลวง
นะ
ถ้าทางเหนือเปิ้นฮ้องว่าได้บุญใหญ่บุญหลวงเจ้า
อื ม
แปลว่าได้บุญเยอะแยะได้บุญมากๆอะไร
อืม แต่แต่เธอใช้ทองเปลืองเขานิดเดียวแผลนิดเดียวดิ
อ๋อค่ะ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 
เดี๋ยวใช้ทั้งแผ่นไม่เอา หยิบนิดเดียวแปะ
โอเค
อืมอืม
อันนี้เอาได้แล้วก็ฝากนะ
อันนี้ได้ อันนี้แปะได้ยัง
นี่ครับเราจะปิดทองสองเฉดนะครับพระวรากายเฉดหนึ่งแล้วก็จีวรเฉดหนึ่ง เดี๋ยวดูซิว่า ออกมาแล้วจะเป็นอย่างไร นี่ดีกว่าน้องแก้ม
ค่ะ
ตอนที่ปิดแผ่นแรกเป็นไงบ้างกลัวไหม
กลัว
กลัวว่า
<laughs> กลัวมันไม่สวยค่ะ
กลัวไม่สวยฮะ
ค่ะ
แล้วเป็นไงพอปิดปุ๊บ ก็ไม่สวย <laughs> ไม่เป็นไรทุกอย่างอยู่ที่ใจสวยหมดอืมตอนนี้เราชำนาญแล้วใช่ไหมเริ่มรู้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เริ่มรู้การปิดทองแล้วนะ
ค่ะเริ่มรู้แล้วค่ะ
อ่าดีมากดีมาก
สวัสดีเจ้า วันนี้น้องแก้มนะเจ้ามาปิดทอง กับเด็ก เด็ก
เด็กต้มพระ
กับ เอาใหม่เด็กเด็กซ่อมพ
<laughs>
เออน้องแก้มหันมาเห็น
ระ
background มันไม่ใช่เด็ก
เด็กซ่อมพระ
ไม่เพราะเพราะเห็นหน้าเนี้ย
เด็กซ่อมพระ
เลยแบบเด็กตรงไหนวะหน้าหน้าเนี้ย หน้านี่เด็กตรงไหนก็เลยอึ้งน้องแก้วเลยอึ้งเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะพร้อมหนึ่งสองสาม
สวัสดีเจ้าน้องแก้มนะเจ้า วันนี้น้องแก้มมาปิดทองกับเด็กซ่อมพระนะคะ ช่วยกันอนุโมทนาถึงนะเจ้า สวัสดีค่ะ
เงินกับ
ปิดแผ่นหน้าครับที่ฐานบัว พระปางห้ามสมุทรปางห้ามญาติคนเกิดวันจันทร์ มาปิดให้ใครเนี่ยปิดให้ลูกใช่ไหม
ปิดให้ลูกชายค่ะ
ปิดให้ใคร
ปิดให้ลูก
ปิดให้ตัว
ปิดให้ลูกเหมือน
ค่ะ
ปิดให้พี่ช
กัน
นี่
ปิดให้พี่
าย
ลูกสาว
ชายพี่นกพี่นกเก้าเจ็ดเก้า
พี่ชายสุดที่รักพี่นกเก้า
ให้ลูก
เจ็ด
เจ็ดสวนกุหลาบเก้า
ค่ะ
เออ
เจ็ดจ้า
อ่า
โอ้ยปิดให้ตัวเองค่
เลิศ
ปิดให้ตัวเอง
ะ รักพี่ชายมาก
นี่มีสีดำอยู่เด็ดมาเด็ดมาเด็ดมา
เอาดีๆค่ะเอาดีๆค่ะมากมากแค่ไหนคะ
อ่ะ รักที่สุดในโลกคนเนี้ย
มา ข้างบนอีกข้างบนตรงนี้
อ๋อต้องรักต้องรัก
ค่ะ
บนบน
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
รักมาก
พี่ชายสุดที่ร
อยู่ที่ใครเนี่ย
ัก
ติดให้เพื่อนเพื่อน
ให้พี่นก
ติดให้เพื่อนร่วมโลกทุกคน
นี่ติดให้ใครเนี่ย
ให้ทุกคนครับ
อ่า
พี่น กพี่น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 กวันจันทร์
พี่นกเกิดวันจันทร์เหรอ
ครับวันนี้มาแล้วคุ้มนะครับน้องน้องแก้ม มาแล้วทำความสะอาดองค์พระ ไป คนเดียวเลยเนี่ยถ้าจะเรียกว่าคนเดียวเลยคนอื่นก็ไปหมดแล้ว ที่ที่เช็ดเช็ดอยู่เนี่ยหาหวยหรือเปล่า ฮะ
ค่ะเผื่องวดหน้า
ครับพระปางสมาธิครับคนเกิดพฤหัสผมเกิดพฤหัสนะครับก็เลย จะต้องทำการปิดทองในคราวต่อไปวันนี้ไม่ทันนะครับก็จะปิดแค่ พระปางปาลิไล วันพุธกลางคืนนะครับ สำหรับปางอุ้มบาทพุธกลางวันนี่ อ่ะพุธกลางวันได้แล้วเชิญ เชิญ ไหว้ก่อนนะไหว้ก่อนนะอธิษฐานก่อนนะแล้วค่อยปิดนะ
หลบหลบครับ
ปิดแผ่นหน้านะครับปิดแผ่นหน้าที่ดอกบัว
ไปเอาไอ้ ไอ้นั่นมา
เจ้าตอนนี้เรากำลังติดพระนะเจ้าพระประจำวันพุธกลางวันนะเจ้าพระปางอุ้มบาตรเจ้า
มันก่อน
ก็แม่นแม่น แม่นเจ้า
ยะหยังยะหยัง ยะหยัง
ไอ้อย่างเจ้า ติดทองอยู่เจ้า
ไม่ใช่ทองบ่แม่นทอง
บัดเจ้ทองแล้วมันคืออย่างคำภาษาเมืองบ้านเฮาเปิ้นฮ้องว่าคำ
แม่นาคนาค
อ๋อนาคอันนี้เปิ้นฮ้องว่านาคกะ
อืม
แผ่นเงินอยู่ข้างนอก
ติดนาคอยู่เจ้าทองคำนาค
เอาสักอย่างดิ
อันนี้ หนูกำลังจะไปต่อต่อไม่ได้เลยเนี่ย
แผ่นแผ่น
แล้วตอนนี้นะเจ้าเรากำลังลงน้ำยาตี้จางอยู่เจ้า
จ้างร้องไง จ้างเหนือร้องไง ฮะ
แปดแปดแปด
พี่โจแล้วร้องเพลงแนวไหน
อืม อันนี้
ช่วยได้ช่วยได้
สวัสดีเจ้าวันนี้เราก็มาลงอ่าภาควันพุธกลางคืนนะเจ้า ตอนนี้น้องแก้มก็จะลง ช้างแล้วพี่ไก่ก็จะลงอีวอกเจ้า
อีวอกนี่คือ
อีวอกก็คือลิงเจ้า
อ๋อเหรอภาษาเดียวเรียกว่าลิงเหรอ
เจ้า
หมา
เอ่อก็หมาก็หมาเจ้า
หมา แมว
ก็แมว
ควาย
งูควายเจ้า
งู
ก็งู
มีอะไรที่เรียกไม่เหลือกิ้งกิ้งกา
วัววัว
กิ้งกา
เอ่อกิ้งก่าจักระเลอเลื่อม
ฮะ
กิ้งก่าจักระเลอก่อ
อยาก
จักจักระเลอก่อ
จิ้งจกจิ้งจก
จักกิม
อืมอยากอยากรู้อีกอยากรู้อีกอยากรู้อีก ภาษาเหนือภาษาเหนือ
จระเข้ค่ะ
จระเข้
ก็จักเข้
อ๋อแตงโม
เข้ บะเต้า
แตงกวา
บะแตง
ฮะ
บะแตง
มะแตนมะละกอ
บะกล้วยเตส
พวกโต ตุ๊กแก
ตุ๊กแกคือตกโต
อ๋อทอดมัน
ก็ทอดมันนะคะ
เอาเหรอ
ก็ทอดมัน
ไปเหตุของภาคการ
อ๋อ
ภาคการภาคการ
ไออย่างนั้นเจ้าไคโฮมาค่ะสปีกเมืองค่ะ
เต่า
เต่า
เต่าก็เต่าใช่ไหมอ๋อเอ๊ะอันนี้ดีกว่า
เต่าก็เต่า
ช้างช้างเหนือร้องไงนะ
จำน้อยอ่ะ
ช้างช้างเหนือร้องไงนะห้องห้องเนี่ย
มันน่ารัก
น่ารักเนี่ยช้างน่ารักตัวเล็กๆตัวน้อย
น่ารักนะแต่ น้อยๆตัวน้อยๆน้อยเดียวเอกา เต่าไปละค่ะ
ครับพระปางอุ้มบาทครับวันพุธกลางคืน ก็ได้ปิดทองเรียบร้อยนะครับเหลือกำลัง เก็บรายละเอียดนะครับ งานด็อกเตอร์มาทำแทนลูกใช่ไหม
อ่ะ ใช่ครับ ลูกเกิดวันพุธ
<laughs> เกิดวันพุธตั้งแต่ลูกปิดทองลูกงานเยอะมากเลยนะได้ข่าว
อ่ะพ่อเหนื่อยขับรถขับรถขับรถส่งลูก
<laughs> ล่าสุดตอนนี้คืออะไร
อ่ะ
ละครเวที
ละครเวที
โอ้โหนะ ดีมากเลยละครเวทีเนี่ยเป็น เป็นศาสตร์ที่สุดยอดของการแสดงเลย เพราะต้องเล่นสด
เล่นสด
รับคนดูสดทุกอย่างสดหมดแก้ปัญหาสด ไงน้องแก้ม
ค่ะ
เออหน้าหน้ามีทองเต็มแล้ว ทองเริ่มเต็มหน้าแล้ว
มาหน้าทองค่ะ
เชิญชวนเลยนะคะสำนักนี้ให้รีบมา